กลัวบ้านคนบ้าวะ
มักนินแตกตอกแมว
กลัวบ้านคนบ้าแท้ๆวะ
คือในที่สุดก็ถามกูต้องการได้
เออจริงเนี่ยบ้านคนบ้าเนี่ย กูถ่ายคลิปนะกูถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้มันฆ่ากู ถ้ามันฆ่ากูแล้วก็โดนแน่โดนแน่มึงโดนกูแน่กูมีคลิปหลักฐาน
โอเคคนบ้ามันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
บอกกูปล้นของมัน
มันเปิดประตูบ่เป็นด้วยสับ
เออมันเปิดประตูมาเป็นเกมกาก
อันนะ อันเด็กอันนะเห็นหัวอยู่
มันวิ่งทะลุประตูเป็น
โอ้ย NPC เหรอ โอเคคนบ้าไอ้สัตว์คนบ้าหลังหัวคนดูอยู่หลังคาบ้านอยู่นะ
เอาจริง
หลังนะมึงกัน
กูเปิดประตูแล้ว
ยากเปิด
เปิดแล้ว
ปิดปิดตันปิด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 
กูเปิดแล้วกูวิ่งเข้ามาแล้ว
เฮ้ยข้างหลังบ้านเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังบ้าน
อุ้ยอุ้ยมีของเยอะเลย มีเลื่อยนะไอ้สัตว์เอ้ย ขอวิ่งไปดูฝั่งนู้นหน่อย มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ที่รู้กูต้องการเลื่อย นี่ครับคลิปหลักฐานครับว่ากูตาย
อุ้ยเชี่ยมันก็อุ้ยเฮ้ยมีเรื่อย
อืมใช่แล้วที่กูจะเอา
อาวุธ
กูเอากลับบาท
อาวุธ มันคืออาวุธ มีคนอยู่แถวนี้ไหม